เขาว่ากันว่านี่คือไดโนเสาร์พิเศษ ถ้าโยนขึ้นมันจะตัวใหญ่ขึ้น แต่เรามาลองกันดูนะคะเราโยนฮีโร่ด้วยหนึ่งสองสาม ว้าว ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ไม่ได้ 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 จะวิ่งหนีมันทันไหมเนี่ย ทีเล็กเปิดประตูไม่ได้นะคะ งั้นหนีเข้าบ้านกันเถอะค่ะ รอไต่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์คนอำนาจ ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ อยู่ชั้นป.1/1 ค่ะ เลขที่ 6 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำภูเขาไฟลาวาค่ะ อันดับแรกนะคะ เอาดินน้ำมันมาตกแต่งแก้วค่ะทำเป็นกล่องภูเขาไฟค่ะ เดี๋ยวหนูขอจัด prop ก่อนนะคะ อันดับแรกใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ2ช้อนค่ะ ใส่สีผสมอาหารค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ใส่สไลด์ให้มันไหลช้าๆค่ะ พร้อมกับภูเขาไฟหรือยังคะ ขั้นตอนที่ 4 ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เตรียมตัวระเบิด จบการทดลองภูเขาไฟลาวาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ